สวัสดีค่ะทุกๆคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเอื้อมค่ะที่สำนักงานทนายความหลุยส์ Haskell นะคะก็มีเรื่องของภาษีมาเล่าให้ฟังเช่นเดิมนะคะ วันนี้คือเพิ่งเหตุการณ์เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆ ก็คือมีคนที่เขาไม่เคยทำภาษีกับเราอะนะคะ แล้วเขาก็มาทำภาษีกับเราครั้งแรกแล้วก็คือมาให้แก้ภาษีของปี 2021 เรื่องก็มีอยู่ว่า น้องผู้หญิงเนี่ยเขาไม่มีรายได้ แต่เขามีบุตรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไปที่สถานที่เขารับทำภาษีแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็ยื่นภาษีให้น้องโดยการที่ให้น้องเนี่ยเคลมบุตร ซึ่งอายุยังไม่ถึง 3 ปีนะคะ พอเคลมไปแล้วน้องเขาก็จะได้ Child Tax Credit ซึ่งมันเป็น Child Tax Credit ปีเดียวนะคะ ปีช่วงที่โควิดเนี่ยค่ะ ที่ไบเดนออกมาที่ระบุว่าพ่อแม่ที่ไม่มีรายได้ สามารถที่จะเคลมลูกแล้วก็จะได้เงินตัวนี้มาให้ ซึ่งเขาก็เคลมไปแล้วก็ได้เงิน 1,800 ดอลลาร์มา ปัญหาก็คือเด็กคนนี้มีพ่อที่ทำงานนะคะ แล้วก็สองคนนี้คือเขาเป็นแฟนกันแต่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็เป็น boyfriend girlfriend นั่นเอง สิ่งที่น่าสลดใจที่สุดก็คือคนที่เคยทำภาษีให้เขาทุกๆ ปีเนี่ยแทนที่จะแนะนำว่าน้องไม่ควรยื่นภาษีนะ เอาให้พ่อของเด็กเนี่ยเขาเคลมเด็กดีกว่า เพราะจะได้เงิน refund มาตั้ง 4-5 พันนะคะ แต่เขาก็ไม่แนะนำเพราะความที่อยากได้เงินค่าทำภาษีนั่นเองทำให้ลูกความคู่นี้เนี่ยคือสูญเสียผลประโยชน์ เมื่อเขามาหาเราเราต้องแก้ไขใหม่ที่เรียกว่า amendment นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ชายหรือพ่อของลูกเนี่ยเคลมทั้งลูกเคลมทั้งแฟนนะคะ แล้วก็จะได้ 4,000 กว่าเนี่ยกลับมาคืน เพราะว่าตอนที่เขาทำภาษีนะคะ คือฝ่ายชายไปทำภาษีเนี่ยไม่ทราบว่าผู้หญิงเนี่ยเอาลูกไปเคลมเรียบร้อยแล้ว พอเขาทำภาษีเขาก็ถูก reject ขึ้นมา แล้วก็ต้องทำภาษีใหม่อีกรอบ พอทำภาษีใหม่อีกรอบเขาก็ต้องเสียเงินให้กับรัฐบาลนะคะ เพราะว่ามีคือข้อมูลแยกย่อยอีกหลาย ๆ ประการ คราวนี้พอเรามาทำนะคะ เรามาแก้ไขใหม่ ซึ่งมันจะเป็น 1040X คือการแก้ไขหรือ amendment นั่นเองทำให้เขาเนี่ยเคลมทั้งลูก เคลมทั้งแฟนนะคะ แล้วเราก็จะต้องไป amend ของแฟนด้วยเพื่อที่จะให้แฟนเนี่ยเลิกเคลมลูกนะคะ เพราะทั้งสองคนไม่สามารถที่จะเคลมได้พร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องคืนเงินไอ้1,800เนี่ยให้กับรัฐบาลนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็จะได้ 4,000 กว่าๆขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็ทำให้เงินที่แทนที่จะได้ตั้งแต่แรก ถ้ามาทำภาษีกับเรา เราก็จะได้นำตั้งแต่แรกว่าทำแบบนี้นะ มันจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ ตอนนี้คือทั้งสองคนต้องมาแก้ภาษีปี 2021 ใหม่ ซึ่งต้องเสียค่าแก้ภาษี 2 ครั้งนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ มีใครที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหม ถ้ามีก็มาให้ทางสำนักงานของเราแก้ไขให้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เหนื่อยมากๆนะคะ 6 โมงกว่าแล้ว เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ